<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่สิป้อนข้าวสายป่านเนาะพี่น้อง อ่ะอ่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะพี่น้องคลิปก่อนๆผู้ให้สายป่านกินข้าวใส่รถสิลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ชื่นขนาดพี่น้องวันนี้ อันที่ชื่นแต่ว่าเฮ้ยคือชื่นแน่ลูกหึก็งูคือชื่นเหรอโอ้ยิ้มยิ้มอันยิ้มงามขนาดอ้า พี่น้องสายป่านมีแต่อยากอ้วกเลยพี่น้องเอี้ยอันนะแปลว่า พี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อสายป่าน อายุเท่าไรควรสิกินนมเบอร์เบอร์สองเนาะอายุจักเดือนจั่งซี้นะ แล้วก็ สายป่านเป็นหยังจั่งมักเอี้ยหั้นนะพี่น้องกินหน่อยหนึ่งกินส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอี้ยหั้นนะหรือว่าก้อยนมข้นเกินไปบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อาจสิก้อยนมข้นอะ เด้อหรือว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องมีความรู้ล่ะ เม้นมาให้ฟังแหน่เด้อเม้นมา ให้คำแนะนำความคิดเห็นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ อันเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะพี่น้องช่วงโควิดสู้ภัยโควิดเนาะ โควิดสิบเก้าพี่น้องเอ้ยระบาดหนักคักเนาะ อยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวก็มีคือกันพี่น้องแต่ก็ บ่หลายเท่าฝั่งไทยนะอันคนลาวเดินทางมาจากไทยนี่ติดเชื้อเบิด ติดเชื้อโควิดเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นเนาะ แต่อีตน แล้วก็เห็นใจเนาะถ้าอยู่พู้นก็ งานบ่มีเฮ็ดห้องก็ต้องเช่าจั่งซี้นะ ลำบากเดะพี่น้องเนาะถ้าบ่เดินทางมาบ้านนี่ ถ้าว่าเป็นเป็นเป็นบ้านเราอะนะ แล้วก็ คนที่ลำบาก ก็มีหลายเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังให้นะ ก็สู้สู้เด้อขอเป็นกำลังใจให้เด้อบ่รู้ว่าสิช่วยได้แนวใดเนาะนอกจากกำลังใจ ให้กำลังใจให้ความรู้สึกดีๆเนาะพี่น้อง สู้สู้ สายป่านกับแม่ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเด้อแล้วก็ฝั่งลาว อีแม่อยู่ไหนพู้นพี่น้องมื้อนี้อีแม่บ่ทันได้ออกมา เดี๋ยวสิป้อนข้าวสายป่านลองเบิ่งเนาะว่าสิกินอยู่บ่นั่งกินในรถนี่สิดาสิกินอยู่บ่ลูกอ่ะสายป่านช่วยแล้วมื้อนี้ ไปเที่ยวมามื้อนั้นโอ้ย สายป่านเก่งเก่งบ่ให้พี่น้อง แม่เอากินข้าวปะลูกปะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ได้เนาะว่าสู้ๆ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อไปอีหลากินข้าวอีหลากินข้าวก่อนเด้อเนาะลูกเนาะกินข้าวโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมั้งลูกเอาเอาลูกติลูกเอาขาลง <laughs> เอาเอาขาลงลูกขาลงเบิ่งมึงมึงมึงอืมอืมอย่าเอาขาลงจังซั่นแหละลูก นี่ นี่เห็นบ่เอ้า <laughs> เอ้าของอีนางอ่ะเอ้าออกเลยเฮ้ย ออกแล้วสายป่านมักเล่นของได้ได้พี่น้องมักจับนั่นจับนี่จับนี่จับนั่นอีกอีกมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ที่เก้าสิบห้าบ่หรือสิบหกอีกสิบมื้อเนาะพี่น้องสายป่านก็ครบอันน่ะหกเดือนเต็มเลยบ่ฮู้ว่าสิเปลี่ยนเป็นนมเบอร์ไรเนาะตอนนี้ก็กินกามีคือเก่า แต่ก็รู้สึกว่าน้องอ้วกน้องแบบว่า เอียบ่อยๆหั้นนะพี่น้อง บางทีมีข้อยถามอันน่ะคนผู้เลาเลี้ยงลูกคือกันนะเลาว่าที่เอียบ่อยๆหั้นก็ญ้อนว่าก่อยนมข้นเกินไปหั้นนะก็ก็เฮ็ดให้เอียหรือว่าบ่แข็งแรงนี่บ่บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องข้อยก็ก่อยปริมาณทำส่ำกล้องบอกหั้นแหละเนาะพี่น้องหนึ่งออนซ์ต่อหนึ่งช้อนเนาะเอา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 กินข้าวลูกกินข้าวข้าวใส่ปานก็กินข้าวอันนี้เนาะพี่น้องข้าวซีรีแลกบ่อืมนี่นี่แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้ก็คือน้ำมี เอฟ ซี บอกว่าให้เว้าไทยกับลูกเนาะสวัสดีค่ะน้ำแซ่บแซ่บแซ่บได้ข้าวอีหลาแซ่บได้ลูก มาแม่ป้อนมาเบิ่งเด้อพี่น้องสิกินอยู่บ่เอ้า เอ้าเว้ยโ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 ว้ยเอ้าอย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูกจับจับอย่าจับมามามาแม่ป้อนข้าวเอามัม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 อืม ค่อนข้างสิบ่อยู่ซื่อๆอ่ะอืมอยู่ดีๆติลูกนั่งดีๆนั่งกินข้าวดีๆอืมเมามันคือซื่นแท้หวามื้อนี้ฮะอืมอืมอ่ะน้ำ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 อืมกินอยู่พี่น้อง <laughs> มาคอยกินอ้ามอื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 มกิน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 อยู่พี่น้องกินกินอ้ายเอากล่องมาไกลๆแน่ว่า เอฟ ซี สิบ่เห็นสายป่านกินข้าวสายป่านกินข้าวแล้วเด้อแซ่บบ่ลูกแซ่บเด้อสายป่านกินข้าวแซ่บเด้ออันบ่วงนี่มันบ่มีเนาะพี่น้องบ่วงนี่มันบ่มีบ่วงน้อยเดี๋ยว เอฟ ซี เอฟ ซี ยังฝากมาอยู่เนี่ยบ่ได้ไปปากเซเอ้าเอ้านั่งดีๆติลูกอย่าบ่ต้องจับอย่าจับดิลูกเอามือออกอืมอืมอืมป้ากินที่หิวข้าวแท้อย่าอมมือนะลูกอิ่มละจะได้แม่พาไปอาบน้ำแล้วลูกเด้อเปื้อนเบิดพี่น้องเปื้อนเบิดเสือ น่ะแม่ไปอาบน้ำให้เนาะอากาศเย็นเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ฝนตกโอ้ยพาไปอาบน้ำก่อนเต็มปากเลย <laughs> กินดีๆลูกกินดีๆมอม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 
นักร้องตัวหนึ่งอะ
อืม
อาบน้ำเลยพี่น้อง
นั่น
อ่ะ
เยี่ยม
นั่น
อาบน้ำเลย
เบิ่งจริงแล้วบัดนี้
อ่ะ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 เอาบอกกับไอ้พ่อใหญ่เด้อเอากับพ่อใหญ่เด้อนี่เด้ออ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะถ่ายคลิปบอกกับไอ้พ่อใหญ่เด้อนี่เด้อ
เว้าเบิ่งลูกเว้าเบิ่ง
เนี่ยเนี่ย
อืม
เว้าเบิ่ง
พ่อใหญ่อยากให้เป็นนักร้อง
ที่ให้
เว้ากับใหญ่เบิ่ง
ที่ให้เขาได้เงี้ย
เอ๊ะ
เอ้ยหลอกเพลงเอ้ยเจ็บเลย
นั่น
ไอ้พ่อใหญ่อยากให้เป็นนักร้อง
โอ้ย
นั่นเป็นนักโหลดเดี๋ยวนักขับโหลด
ฮ่าสิขับรถนี่แหละ
โอ้ยอีปานน้อยตัวนี้ญาติในอีกระปุกตั้งตายตัวอีมันน่ะร้องเพลงเก่ง
นอนแล้วก็ตื่นอาบน้ำแล้วนอนแล้วก็ตื่นอีจ๊ะจื้อ
มันสึกอิหยัง
ร้องเลยก็ยิ้มใจเลย
เอ้า เขาอิ่มแล้วก็นอนแล้วก็ตื่น
ได้ที่เราออกได้ขูดเก่า
กูท้าเลขว่าเลขอีหยัง
ขูด ขูดเอาอะไรเอกที่จู
วันนี้เลขออก
เลขออกเลขที่ออกเอากระแปงมาท่า <laughs> เลขจะออกอะไร
เออ พอแล้ว ตื่นแล้วพี่น้องนอนแล้วก็ตื่นแล้วเทื่อหนึ่ง ได้ไปใส่กินข้าวแล้วแล้วก็นอน ค่อยนม ไหวนะเด้อ อุ้ย นั่งได้เด้อเฮ้ย นั่งได้เด้อเฮ้ย ไว้ เอ้า เอ้า เอ้าถุงกับว่าท่านในไทยเลยเอ้าผู้ โอ้ย อุ้ยบัว ที่นั่นแถวะ โอ้ยคุณ
นะ เอา เอาเอาลุกขึ้นเองลุกขึ้นเอง
นั่ง นั่งตรงๆลูกเอ
เออเออ
อนั่งตรงๆอืม
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
นั่งตรงๆ
เออ
เอ อเออ
ลุกขึ้น
นั่งนะ
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เออนั่งงามๆลุกขึ้นลูกลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นมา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 เออ
เออ ครึ่งตัวเองจะสั่นแหละลูกอืม
อ่า อ่า
เออ นั่งงามๆยิ้มน้ำที่ดกยิ้มน้ำยิ้มน้ำ
เออ อ่ะลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
นั่งดีๆ
ลุกขึ้นมา เออเออ
เออ ว้าย เอ้ยอันนี้งามเทวะ
เอา ลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออ
เอา ขึ้นที่ลูกลุกขึ้น เก่งเลย
ลุกขึ้นมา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  เออลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ฝากกดไลค์นะลูก
ลุกขึ้นมา
<laughs> อุ๊ย กินข้าวอิ่มแล้วกินนมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อเอาลูก เอาเว้ย อืมหมา บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย
สายป่านกระเดิมนั่งได้ได้พี่น้อง
บายบ๊ายบายหนึ่งหาเอาบ๊ายบายโอ้ยหมูหมูหมูเห่า บ๊ายบาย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 
มือกะกำเลยอยู่เด้ อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายเมียวเมียวเห็นแบบว่าเมียว เมียว เออเออยิ้มใช่ไหมเออเมียว เอ๊ะ